ก็หลังจากที่เนี่ยครับฟ้าฝนนะฮะ ตกมาตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะครับ ก็มาเบาลงบ้างช่วง เช้าๆนะครับ ตอนนี้ก็ กลับมานะครับมีแดดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงนะครับหน้าฝนนะครับทุกคนก็ หาวิธีป้องกันให้ดีนะครับอาทิเช่นนะครับไข้หวัดนะครับ แล้วก็ไข้ที่มาจากฝนก็คือยุงลาย ไข้เลือดออกหรือจากไข้มาลาเรียนะครับจากยุงนะครับ นะฮะเราก็หาวิธีป้องกันด้วยกันนะครับกางมุ้งนะครับ ให้ลูกให้หลานหรือให้ตัวเองนะครับเวลานอนกลางวันนะครับก็กางมุ้งกลางคืนก็กางมุ้งด้วยเช่นกันนะครับ เราอย่าประมาทนะครับ ความประมาทบ่เกิดความเสียใจนะครับ นะฮะเราก็ นะครับถ้าเป็นไข้เป็นไอเป็นหวัดนะครับก็มีนะครับ ฟ้าทลายโจรนะครับนะ นะครับลูกลูกหลานๆก็พยายามดูแลให้ดีนะครับเพราะว่าถ้า ไป เกิดเจ็บไข้ได้ป่วยก็ไปหาโรงพยาบาลก็จะเสียเวลา เสียทั้งเงินทั้งทองนะครับมานะครับ เดินทางก็ยากซะด้วยช่วงนี้เพราะว่าก็จะเป็นช่วงหน้าฝน นะครับบางที ไปถึงครึ่งทางอย่างเงี้ยถ้าเป็นรถเล็กก็จะนะครับ ตก นะครับก็จะทำให้เราก็อันตรายนะครับพอพอประมาณสำหรับรถใหญ่ก็คงไม่มีปัญหาแต่มีปัญหาแต่มันวิ่งเร็วไม่ค่อยได้เท่านั้นแหละนะครับ นะฮะก็ ดูแลสุขภาพให้ดีทุกๆคนนะครับสำหรับช่วงนี้นะครับก็เป็นห่วงเป็นใยนะครับด้วยความปรารถนาดีจากกับผมไพบูลย์ยุเย็นนะครับก็ขอให้ทุกท่านนะสุขภาพแข็งแรง นะครับตลอดไปนะครับคิดดีทำดีพูดดี ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาสำหรับวันนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับโชคดีมีชัยนะครับชอบกดไลค์กดแชร์นะครับผมขอบคุณและสวัสดีครับ